ฮัลโหล
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
สายไปหน่อยขอโทษทีเด้ออาจารย์
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ค่ะ
โทรมาว่างตอนไหนก็โทรมา
ค่ะพระอาจารย์ ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวได้รับโชคดี ระดับความโชคดี ปู่หรือว่าพระอาจารย์ เพิ่นโทรมาหาแม่ครัวเมื่อคืนนี่เนาะค่ะพี่น้อง
อันนี้พระอาจารย์สุวรรณเด้อ
พระอาจารย์สวนบ่ค่ะ
พระอาจารย์สุวรรณ
ค่ะ มีพระอาจารย์เนาะค่ะ เพิ่นอยากโผดภายพี่น้องเฮา เพิ่นเลยโทรมาหาแม่ครัวเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ พี่น้อง เพิ่นอยากบอกบุญ บอกง่ายๆเนาะค่ะ พระอาจารย์เนาะ
บอกบุญเป็นแนวทาง
ค่ะ บอกบุญค่ะ เป็นแนวทาง
ก็เป็นแนวทางว่าเรื่องนี้เข้าดีมากเลย
ค่ะ อาจารย์
ปีหนึ่งยังไม่หลุดเลย
ปีหนึ่งยังไม่หลุดบ่อาจารย์
ยังไม่หลุดเลยนะ
โอ้ อันนี้เป็นคลิป ค่ะ
เข้ามาในหลักสิบตลอดเลย
เป็นสายบนหรือว่าสายล่างค่ะพระอาจารย์
สายบนอย่างเดียว
อ๋อ สายบน เอาเป็นวิ่งบนก่อนบ่อาจารย์
วิ่งบนก่อนก็ได้
อ้าว วิ่งบน
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
วิ่งบน 3 4 5
3 4 5 ค่ะ
แล้วจับคู่
เดี๋ยวให้ถามก่อนอาจารย์ ตัวนี้เป็นหลักสิบเลยบ่หรือว่าเป็นหลักหน่วย
หลักสิบ หลักสิบอย่างเดียว
โอ้ 10 บน
10 บนอย่างเดียวเลยอ่ะ
10 บนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 10 บนอย่างเดียวสำหรับอาจารย์ลำปลายมาศ นี่เป็นคลิปแรกที่แม่ครัวได้ลงเด้อค่ะ เป็นบุญวาสนาที่ปู่เพิ่นโทรมาหาหรือว่าพระอาจารย์โทรมาค่ะ อ้าว จับคู่ค่ะ
มีอยู่ 37
37 ค่ะ
47
47 ค่ะ
57
57 ค่ะ
อะไรวะ 39
39 ค่ะ
49
49 ค่ะ
59
59 ค่ะ
มีแค่หกคู่แค่นั้นนะ
หกคู่ สายบนอย่างเดียว
สายบนอย่างเดียว
มีตัวเน้นหนักบ่ค่ะปู่
เน้น 37 กับ 47
37 กับ 47 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แล้วก็รอง 59
59
รอง 59
ค่ะ อ้าว มีสายล่างบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่ อาจารย์ไม่ได้ทำ
อ๋อ มีสายบนอย่างเดียว
แต่บนอย่างเดียวเลย
หลักสิบบน 3 4 5
อาจารย์ทำแต่บน
งวดที่ผ่านมาเข้าบ่ค่ะพระอาจารย์
เข้า 36 นะ คนก็ถืกเยอะในบ้านนี่ ถูกเยอะมากเลย คนละ 30 คนละ 100 คนละ 50
เออ ดีดีดี ได้บอกบุญเนาะค่ะเนาะ อ๋อ สามตัวนี่มาตัว เคยกอดคอกันมาไหมอาจารย์
ไม่เคยเลยนะญาติโยมนะ
อ๋อ ไม่เคย
เพราะว่ามันไม่เคยมาเลย มาแต่ตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อ 3 4 5 นี่มาด้วยกันไม่ได้
ไม่มาด้วยกัน
ถ้างั้นสามตัวนี้ 3 4 5 นี้มันจะมาหนึ่งตัว
มาจะหนึ่งตัวเลย
อ่ะ ตัวละสองหลักเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวละ 37 47 คือคล้ายๆว่า 37 39 47 49 57 59 เพราะว่าตัวละสองหลัก ระหว่าง 7 กับ 9 นี่จะมาหลักหน่วยบ่คะอาจารย์
7 กับ 9 จะมาหลักหน่วยนะ
อ๋อ ตัวนี้เคยหลุดไหมอาจารย์
มันก็เคยหลุดบ้าง
อ๋อ หลักหน่วยนี่เคยหลุด
เคยหลุดบ้างนะ
อ๋อ แต่หลัก
หลักสิบนี้ไม่เคยหลุดนะ หลักสิบ
อ๋อ
เลขวิ่งไม่เคยหลุด แต่จับคู่บางครั้งก็หลุด บางครั้งก็เข้านะ
อ๋อ โอ้ มาตัวใดเนาะ สามตัวนี่เนาะ บาดนี้ สามตัว 3 4 5 โอ้ อาจารย์ชอบตัวไหนมากกว่ากันคะอาจารย์ ระหว่าง 3 4 5 เนี่ย ตัววิ่งเนี่ย
อ๋อ ชอบ 3 กับ 4 อะ
3 กับ 4
ชอบ 3 กับ 4 มากกว่า เพราะว่า 4 มันก็ชนกันเยอะ
ค่ะ แสดงว่างวดที่ผ่านมา พระอาจารย์วิ่งตัวไหนคะ งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาก็วิ่ง 2 3 4
โอ้ เข้าที่ 3
งวดที่ผ่านมา
ค่ะ เข้าที่ 3 เนาะ
เพราะว่าอาจารย์ทำสถิติไว้แปดงวดนะ
ค่ะ แปดงวดนี้พระอาจารย์เทศสถิติไว้ยังไม่หลุดเลย
ยังไม่หลุดเลย
ปีนี้ยังไม่หลุดเนาะอาจารย์เนาะ
ยัง ยัง ยัง
แต่ปีหนึ่งมันจะหลุดกี่ครั้งอาจารย์
ยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ยังไม่ทันหลุดเลย
เออ ไม่กำหนด แต่รู้ว่าปี 67 นี่ยังไม่หลุด
ไม่รู้ จะหลุดตอนไหน
เออ แต่ที่ปีใหม่มานี้ยังไม่หลุดเนาะอาจารย์เนาะ
ยังไม่หลุดเลย
อ๋อ น่าจะเป็น 15 งวดแล้ว 15 งวดยังไม่หลุด เพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี้ มันน่าจะเป็น 14 15 งวดนี่แหละ
จะเข้าหลักสิบตลอดเลย
14 งวด ยังไม่หลุด เอา ผู้ใดมักปักหลักเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักสิบบนเด้อ แม่ครัวสิปักหลักให้ หลักสิบบน นี่ละที่ว่าแม่ครัวต้องการว่าแบบนี้ละ เพราะว่าเป็นหยังคะพระอาจารย์ เพราะว่าคนวิ่งจะได้วิ่งปักหลัก แล้วก็ลงทุน ถ้าจับคู่ก็จะลงทุนไม่กลับตัวค่ะพระอาจารย์ ค่ะ
อันนี้อาจารย์ว่างั้นเขาไม่ได้กลับเหมือนกันนะ
ถ้าไปหน่วยถือว่าผิดเนาะอาจารย์เนาะ
เออ ถ้าไปหน่วยถือว่าผิดเลยอะ ถ้าไปตัวอื่นถือว่าผิดนะ
ค่ะ เอาพี่น้อง เบิ่งค่ะ วันที่ 1 สิงหา อันนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะ พี่น้อง แม่ครัวได้ลงที่พระอาจารย์เพิ่นโทรมาบอกเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาปล่อย เพิ่นว่าเพิ่นอยากทำบุญทางตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เพิ่นอยากโผดผายญาติโยมเฮา เอา เพิ่นก็อยู่อำเภอลำปลายมาศเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ถือว่าอาจารย์ลำปลายมาศวิ่งบน 3 4 5 จับคู่มีตัวใด มี 37 47 57 39 49 59 ถ้าบ่มักพระอาจารย์เพิ่นจับคู่ให้ เอาไปจับใส่หลักหน่วยที่ท่านมีไว้ในใจแล้วได้ค่ะพี่น้อง อันนี้ของพระอาจารย์เพิ่นว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่ยังบ่ทันหลุดเด้อค่ะ 14 15 งวดยังไม่หลุด หลักสิบบนอย่างเดียว เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง กราบขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
เจริญพรญาติโยม
ขอให้พระอาจารย์ร่ำรวยเงินทอง หรืออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ
เจริญพร
ค่ะ กราบนมัสการค่ะ พี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องเด้อ หลักสิบบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักสิบบนมาแล้ว มาแข่งแม่ครัวแล้วบาดนี้ ของไผเก่ง เอา เอา ของเพิ่นก็ว่าของเพิ่น ของเฮาก็ว่าของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มักให้พี่น้องเลือกเอาเลยค่ะ หลักสิบบน 3 4 5 ของแม่ครัว 9 กับ 8 เอา หรือว่าของแม่ครัวนี่ หรือว่าของแม่ครัวสิอยู่มาหลักหน่วย เพราะว่าหลักหน่วยใน หลักหน่วยนี่แนวโน้มมาหลายค่ะพี่น้อง ของแม่ครัว 9 นี่ หลักหน่วยแนวโน้มมาหลาย ให้อย่ายืนหยัดตรงที่หลักสิบหลายเด้อ เอา 9 มาไว้ที่หลักหน่วยนำแน่ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ ถ้ามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ